ตึงตึงหย่อนหย่อนอ่านอ่าน อ่านนั่นนั่นนั่น อืม ใจเย็นหมายใจเย็น ปลาอะไรไม่รู้ <laughs> เอาละ อืม ถ้าไม่ได้มาละโดนเลย <laughs> สวัสดีครับเพื่อนรักนักตกปลาและท่านผู้ชมผู้ที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับตกปลากับจารย์หมายครับเพิ่งมาถึงครับ นะฮะ แว้นกันมาเลยครับ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามรับชมกันอยู่นะฮะขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ นะเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์เตรียมเบ็ดกันก่อนครับ กางเบ็ดเสร็จแล้วครับห้าชุดห้าคันนะครับ นะเดี๋ยวเราไปเตรียมเหยื่อกันทำเหยื่อกันดีกว่า ครับเดี๋ยวเรามาดูเหยื่อกันครับ เหยื่อในวันนี้ฮะ ปั่นกันมาเมื่อคืนก่อนฮะ อ่าเป็นต้องเรียกว่าเป็นรำบ่มครับ เน้นไปทางลำ <laughs> ไม่รู้ว่าจะโดนไหมวันนี้ เดี๋ยวเรามา ปั้นเหยื่อกันก่อน อย่างแรกพรมน้ำ เขาจะละเอียดมาก นี่ รู้สึกว่าจะเหนียวเหลือเกิน นะฮะเดี๋ยวฉีดด้วยมัทฉะรันจวนสักหน่อยครับ ฉีดเลยฮะ เอากลิ่นไว้ก่อน อาจจะพอช่วยได้ครับ นะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวเบ็ดครับ ตัวเบ็ดวันนี้ใช้เป็นเบ็ดตะขอ ตะขอเดียวครับ นี่ เป็นเบ็ดเบอร์แปดนะ เป็นเบ็ดเบ็ดเบอร์แปด โอ้รู้สึกว่าจะเหนียวครับเหนียวติดมือ ปลาจะกินไหมหนอ ฝังไว้เลยครับ เสร็จไปหนึ่งลูกเดี๋ยวเอาอีกสักลูก นี่ครับตะขอเบอร์แปด อยากได้ปลานิล ไปครับเดี๋ยวไปตีเหยื่อกันไม้แรก ไม้แรกกำลังจะลงแล้วหมานหมานเด้อ ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูวันนี้จะได้ยินเสียงลอกไหมฮะวันนี้ แก๊กแก๊ก ไหน อยู่ไหม อืม ปลาอะไรไม่รู้ สงสัยจะพวกปลารับแขก ปลารับแขกก็ปลาอะไรฮะ ปลา ปลาพรมหัวเหม็น อย่าบอกนะว่าปลา เดี๋ยว เอาสวิงช้อน ปลานิลครับ เอ้ยไม่ใช่ มันคือปลาพรมฮะปลาพรม ผมหัวเหม็นอีกแล้วครับ ควบไว้ก่อน ปลาอะไรไม่รู้ลากยาวเลย วันนี้ไม่มีแดด <laughs> โอ้โห ไปผ่านสายขั้นไหนมา โอ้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  หมด น่าจะเป็นตะโกกใหญ่ ใช่ด้วย เอามาก่อน เสร็จแล้วแล้วครับ ใส่ตึงมือทีเดียวตัวนี้ ยืดยืดครับ อยากได้ปลานิล เป็นไปได้ไหม ปลาอะไรไม่รู้ ดีไม่ดีเป็นปลารับแขกครับ ปลาพรหม <laughs> อ้าว อ๋อยังอยู่ครับ ปลาพรหมแน่นอนครับ กินแบบนี้ อืมไง อืมไหนดูสิ กึบเข้าไปหลุดอยู่หรือหลุดหลุดไปแล้ววันแรงไปหน่อย ปลาอะไร ขึ้นน้ำแล้ว น่าจะเป็นปลานิลครับ เออ เพียงน่าจะปลานิลครับตัวนี้ นินโบ สวิงเลยครับ มาครับมามาโอ้ยสุดยอดนะ ตัวที่ปรารถนา สมใจปรารถนาครับนินไซโลนินโบ นี่ ตึงตึงหย่อนหย่อนอ่านอ่าน อ่านนั่นนั่นนั่น อืม ใจเย็นหมายใจเย็น ปลาอะไรไม่รู้ <laughs> เอาละ อืม ถ้าไม่ได้มาละโดนเลย <laughs> โดนมาม่าแน่นอน <laughs> อย่าเข้าตอนะจ๊ะ ดูที่หน้าเป็นปลาอะไร ลากมีเสียงสะด้วย ดูแล้วคงไม่ใหญ่ครับ โอ้โห มีสู้ครับมีสู้ น่าจะเป็นตะโกก โอ้โห เดี๋ยวดูหน้าอยากเดี๋ยวดูหน้าเขา เบ็ดตัวเดียวครับเบ็ดเล็ก โอ้ตัวอะไรดำๆน่าจะตะโกกครับ เดี๋ยว สวิงก่อน เดี๋ยวมาเล่นตรงนี้ดีกว่า มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้ น่าจะตะโกกครับตัวดำๆ ตะโกกไซโล ไซโลกว่า เสร็จแล้วล่ะครับ ตัวเป็นโล <laughs> นี่ไง ใช่ด้วย แกกแล้ว อยู่ไหม อยู่ครับตึงตึงย่อนย่อน ปลาอะไร อยู่หรือไปแล้ว ลองดูกัน อืม ยังอยู่ฮะ สงสัยจะเท่าถิ่น ดูหน้า ดูไม่เห็น เจ้าถิ่นแน่นอนครับ ปลาพรม ตัวอ้วนดีครับตัวนี้ อืม อืม ครับเวลาก็ไล่เข้ามาทุกทีนะฮะ ก็คงจะต้องเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับก่อนจะเก็บเบ็ดกลับบ้านเดี๋ยวเรามาดูผลงานปลารวมกันวันนี้ก่อนนะครับ ได้เป็นปลาอะไรบ้างมาดูสิ อืม นี่ครับ ปลารวมก็มี มีตะโกกใหญ่อยู่สองตัวฮะ แล้วก็มีปลานิลไซโบโบอีกตัว ถือว่าไม่พลาดครับ นี่ฮะ โอ้โห ตะโกกใหญ่ฮะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณผู้ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ จะทำคลิปดีๆมาฝากกันนะฮะ ใครที่ชมคลิปนี้นะครับ ขอให้มีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรงครับ ไม่เจ็บไม่จนครับ นะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม คงต้องลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ